ครับสวัสดีครับอยู่กับผมช่องบ่าวเนสรถดั้มเมืองโย้ยนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้ว ก็สามคันครับแบบเงาเงาแล้ววันนี้ <laughs> วันนี้เราก็ขุดข้างบนครับใกล้ๆหน่อย เพราะว่ารถน้อยเนาะจะได้ไม่ต้องรอกันนาน เราก็เทใกล้ๆนะครับ ไม่ต้องเทไกล เสียเวลาวิ่ง <laughs> เดี๋ยวแมคโครได้จอดนานนะครับ แบบนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ดี นี้ก็ ค่อนข้างจะ ลึกอยู่นะครับข้างบน แต่ตรงนี้ผมว่าระดับก็น่าจะยังไม่ได้ครับน่าจะต้องได้ลงไปอีกนะ ผมไม่ได้ถือกล้องมาด้วย และอีกอย่างเขาก็ไม่ได้ฝาก บี เอ็ม ไว้ตรงนั้นด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปเอาระดับมาจากไหน เพราะว่าแต่ก่อน มัน ระยะมันไม่ได้ขึ้นมาแบบนี้ครับ ระยะมันจะหักมาช่วงประมาณนี้ หักมาช่วงประมาณนี้แต่ทีนี้เขาบอกว่ามันมองมามันไม่สวย แล้วก็เลยขยับขึ้นไปครับ แล้วก็ ต้นไม้อะไรพวกนี้ก็ต้องได้เอาออกหมดเลย นะครับ ดูกันเพลินๆครับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากผมก็ ไปเอารถมาวิ่ง <laughs> เดี๋ยวเพิ่งเต็มนะให้ผมถึงรถก่อนนะค่อยเต็ม <laughs> อันนี้คนขับก็จะหน้าโหดๆหน่อย ขับขับรถโหดมาก นี่ก็น้องเขียวของผมเอง มา เออน่าเสียดายไม่มี ที่จับโทรศัพท์นะครับก็ต้องใช้ มือนี่แหละจับถ่าย ไปแล้วนะครับสิบล้อใส่เยอะมาก ใส่เยอะก็วิ่งได้เหมือนเดิมครับเพราะว่า ถนนข้างบนมัน แน่นมันแข็งและ วิ่งวิ่งง่าย แต่ว่าถ้าแบกแบกมาจากข้างล่างมันก็ ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ ก็นี่ก็แมคโครตักขึ้นมา โอ้ วางแรงมากเลย <laughs> นี่นะครับที่เทของผม อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ก็ไปไม่ไกลครับเนี่ยก็ของพี่ชายผมก็จะเทตรงนี้ ครับแต่จริงๆก็ขึ้นมาเทด้วยกันนั่นแหละครับ <laughs> แล้วแต่รอบ แต่ว่าสิบล้อเขาก็วิ่งขึ้นไปข้างบน นี้รถไถเราก็ทำงานนะครับ งานเนี่ย ตกเย็น ไม่ใช่ตกเย็นทีตอนเช้ามานี่ต้องได้เป่ากรองทุกวันเลย นี่เพราะมันฝุ่นแบบนี้ครับ เป่าทุกวัน เต็มแล้ว ออกแค่สองเลยครับ รถเรามันแรงอยู่แล้ว อ่ามาดูว่าจะไปทันสิบล้อไหม เดี๋ยวผมจะรีบนะเที่ยวนี้ เพราะว่าผมต้องจอดรอสิบล้อตักมันนานมากเลยนะครับ อื้อไม่ไหว ดับ ไม่ทันแล้วสิบล้อออกมาแล้ว <laughs> ไม่ทันครับ เร็ว คิดเที่ยวหน่อย ปกติวิ่งอยู่ข้างล่างนี่ยกล้อเลยนะครับ มันเปียก <laughs> ดำ ลงดำเลย นี่เห็นไหมครับ แต่ละเที่ยวนี้ผมก็ต้องมาจอดรอสิบล้อตัก เพราะว่าระยะทางไปมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกครับ ถ้าสมมติว่าเขาตัก ใช่ไหม เขาตักไป กว่าผมจะตักเต็มเขาก็ได้ขึ้นดัมแล้วครับ อืมเขาก็ไปมันก็แป๊บเดียวเนาะ ก็ไม่นาน เผื่อเขา ตักให้ผมเต็ม อันนี้ใส่ประมาณสิบตัก สิบตักสิบเอ็ดตัก จอดครับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เพราะว่าไม่มีคนขับครับ เขาก็ลาพักไปพักผ่อนเนาะ แต่ผมไม่ได้พักครับ แต่ว่าเมื่อวานก็ไปส่งลูกน้องแล้ว ส่งไปพักผ่อน ก็น่าจะสามวันนั่นแหละครับ <laughs> เดี๋ยววันที่ สิบหก สิบหกครับ กลับมาทำงาน นี่แหละครับ รอนานมาก แต่พูดถึงเนาะ ถ้าถ้าลงไปตักข้างล่างนี่ผมว่า มันก็น่าจะพอดีกันอยู่เนาะ ตักข้างล่าง ก็เผื่อสิบล้อจะวิ่งไปวิ่งมา พอดีพวกผมก็เทก่อนพอดี ตักข้างล่างสูสีอยู่ครับ สูสีจะ ไม่ไม่ได้รอคิว เรายืดระยะทางขึ้นไป แต่ต้นไม้นี้ก็เอาไว้นี่ก่อนนะครับ เอาไว้ หลบแดด โค่นลงไม่ได้นะ แถวนี้ไม่ค่อยมีต้นไม้ด้วย แต่ว่าอยู่ในแนวเขตครับ นี่อันนี้ก็คือ slope ที่เขาทำไว้นะ เขาตัดแนวมา ต้องได้แก้นะครับ เพราะว่ามันไม่ตรงนะ แล้วก็หลังคันนี่ก็ยังมาผมผมยังไม่ได้มาให้ระดับนะครับ พวกหลังคันพวก berm slope เงี้ย จริงๆมันอาจจะได้ตัดออกด้วยซ้ำนะครับตรงนี้ เพราะว่ามันสูงเกินไป แต่ไอ้ที่เทกองกองกันข้างบนเนี่ยมันก็ต้องเกลี่ยนะครับ เกลี่ยให้เป็นพื้นเรียบ เราจะไม่ให้มีกองดินนะครับ ตั้งอยู่ ต้องเกลี่ยให้เรียบเท่านั้น หลังคันนี่เขาบอกว่าสามเมตร มันจะเหมือนกับฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้น ประมาณนั้นเลยนะครับ แมคโครกับรถไถที่จอดนั่นคือ ของดัมซิ่งซูเปอร์ยาวนะครับ เขาฝากไว้เขาบอกว่าสงกรานต์มันเอากลับไม่ได้ <laughs> นู่นแหละครับหลังสงกรานต์นะครับเขาน่าจะมาย้าย ถ้าใครติดตามช่องเขาอยู่ก็น่าจะรู้นะครับว่า เขาจอดไว้ที่นั่น <laughs> ช่องเรานี่ยังเทียบไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า เราเพิ่งเปิดช่องเนาะ แต่ผู้ติดตามของเขาก็สี่แสนแล้วของนี่ของผมนี่ยี่สิบกว่าคน <laughs> ครับผมก็จะขยันลงคลิปให้ชมกันเรื่อยๆนะครับแบบต่อเนื่อง เพราะว่าช่วงนี้ผมปิดเทอมนี่มันก็ ต้องมีเวลาว่างมาถ่าย ทุกวันนะครับ ไว้ต้องอยู่หน้าการหน้างานอยู่แล้ว นี่ก็คนขับรถไถ <laughs> ให้ขับแทนผมนะครับวันนี้เพราะว่าผมขึ้นมาขับหกล้อ อันนี้เขาคือคนที่ ดูแลทางน้ำมันนะครับ อยู่ที่นี่ ก็ให้เขาขับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาถ่ายให้ชมความเหงา ในเทศกาลสงกรานต์สงกรานต์ ที่ไม่ได้กลับบ้านไปพักผ่อน <laughs> อ่ะก็ไม่มีอะไรนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ไปด้วยนะครับ อ่าแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันครับ สำหรับผมบ่าวเนสก็สวัสดีครับ